สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาพาทานอะโวคาโดนะคะ ซื้อมาแล้วสองวัน คนขายบอกว่าให้รออีกสองวันแล้วก็จะทานได้อร่อยนะคะ เราก็จะมาเช็คก่อนว่าน้องสุกหรือยังนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่จริงๆ วิธีการเช็คน้องสุกไม่สุก อย่างที่หนึ่งก็คือน้องนิ่ม นิ่มนะคะ นิ่ม อย่างที่สองเขย่าค่ะ <laughs> เขย่า โอเค หนึ่งลูก อ่า ลูกนี้ด้านในยังไม่มีอะไรนะคะ <laughs> แฮปปี้อ่ะ เพราะฉะนั้นลูกนี้เราก็จะวางไว้ตรงนี้ น้องผิวไม่สวยแต่ข้างในอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่โฟกัสที่ผิว เพราะว่ายิ่งดำยิ่งอร่อยนะคะ แปลว่าน้องสุกเต็มที่ มีคนสงสัย เดี๋ยวขอเช็ดขอเช็ดน้ำนิดนะคะ วิธีปอกก็ผ่ากลางเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนแฮปปี้ก่อนไหมคะ ท่านผู้ชม อ่า วิธีปอกนะคะ เราปอกก่อนเลยเนาะ เพราะหิวแล้วค่ะ <laughs> ครูหิวแล้ว นี่นะคะ ดูสิ ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ แบบเขาบอกว่าพันธุ์นี้เนื้อฟูมาก จำไม่ได้แล้วค่ะ พันธุ์อะไร ขอประทานโทษ ใครแบบทราบช่วยบอกครูด้วยนะคะ ว้าว เนื้อเยอะมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางมีดไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ <laughs> อ้าว ทีนี้เรามาดูกันเลย หนึ่ง สอง สาม ตาเนาแฮปปี้สนใจ แฮปปี้สนใจ แฮปปี้กินไม่ได้เนาะ เห็นไหมคะ อันนี้เนื้อน้องนิ่มมากแล้ว เดี๋ยวคุณจะลอง <laughs> แฮปปี้อ่ะ แฮปปี้อ่ะ ลอง ลองดูว่านิ่มไม่นิ่ม อันนี้ครูไม่ได้เจาะเลยนะคะ ไม่ได้เจาะเลย คือแบบมันร่วงลงไปเลย น้องสุกแล้วนะคะ เดี๋ยว อุ้ย ขออนุญาตวาง แล้วก็สิ่งที่เราจะทานกับน้องที่จริงอ่ะ มันจะต้องมีน้ำตาลด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไป หวานเยอะไป ก็จะมีนม แล้วก็มีอะไรคะ น้ำผึ้งค่ะ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นได้เลยนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามใจเลย วันนี้เราซื้อมะลิมา เพราะว่าหวานน้อยค่ะ หวานน้อยมาก แล้วก็ดอยคำ <laughs> ที่เจ็ดหน้าใส่ อ่ะ อย่างแรกที่เราจะใส่ก็คือ นี่เลยค่ะ เราต้องแกะด้านในไหมคะ เราต้องแกะด้านในไหมคะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน เดี๋ยวหน้าแตก <laughs> เคยเปิดแล้วมันไม่ออก <laughs> ใช่เลย โอเค เราต้องแกะข้างในก่อนนะคะ แกะน้องก่อน เกือบแล้วไหมคะ ใช่ไหมคะ แฮปปี้ แฮปปี้ เราต้องแกะส่วนนี้ออกมาก่อนนะคะ เอาวางไว้ แฮปปี้แย่แล้ว อ่า จากนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต แกะส่วนนี้ อันแกะนมก่อนนะคะ โอ้ย คนข้างๆก็เนาะ อยากกินไปหมดทุกอย่าง เดี๋ยวนะคะ สักครู่ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อมุม ถ่าย YouTube ของครูนะคะ เพราะว่า มันอยู่ในห้องแอร์ แล้วจะสบายๆหน่อยนะคะ ไม่ให้เห็นหน้าก็เพราะว่าแบบอ่าเวลาทานเดี๋ยวเผื่อไม่สุภาพนะคะ ก็บางทีทานคำโตๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ เซฟตัวเองนิดนึง แฮปปี้ เอาค่ะ เรามาเริ่ม เห็นน้องแล้วก็ลูกใหญ่มากนะคะ อันนี้ครูตั้งสวยๆ อ่ะ <laughs> นี่โอ้ยัง ยังไม่ทันใส่เลยค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ย แฮปปี้อ่ะ น้องจะใส่น้องแบบเยอะๆเลยแบบฉ่ำๆค่ะ เยอะๆฉ่ำๆนะคะ ดูเลย แบบคนที่บ้านก็ชอบนะคะ แต่คนที่บ้าน เดี๋ยวไปกินทีหลัง ให้ครูจ๋ากินก่อน จุ๊บ เสียงอาจจะไม่ไพเราะนะคะ เวลาไลฟ์ ก็ไม่ว่ากันนะคะ เป็นครูที่แบบดุๆ เสียงห้าวๆ อืม เราก็จะใส่นมนะคะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยนะคะ ใส่นม บางครั้งเราอาจจะเอาน้อง ไปใส่เวฟนะคะ ให้น้องเกิด ความโดนความร้อนบ้าง พอน้องโดนความร้อนแล้วก็ปุ๊บ อื้อหือ อย่าให้พูดเลยค่ะ น้องโดนความร้อนมันก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ แล้วเราเอาน้องไปทำขนมอย่างอื่นก็ได้ อะโวคาโดนี้นะคะ เอาละ เรามาทานกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา นะคะ ปอกก็หมดไปแล้ว โอ้ย โดนนิ้ว นั่นไง อ่า เริ่มเลยนะคะ ดูซิว่ามันจะฉ่ำแค่ไหน ใช่ไหมแฮปปี้ โอเคไหม แฮปปี้โอเคไหม เอาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำอย่างนี้นะ แสงมันเข้าเพราะว่า อะโวคาโด แบบ สีขาวมากค่ะ ขาวเหลือง อืม นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ แบบฉ่ำ ฉ่ำมาก แล้วก็นิ่มมากค่ะ คือสุกแล้ว ไม่ว่ากันนะคะ ตอนนี้ทานแล้วค่ะ เราจะทานไปเรื่อยๆ อร่อยมากค่ะ ขอบอกเลยค่ะ เพื่อนๆ เอาไงดีอะ ให้เห็น เห็นความฉ่ำของน้อง โอ้ย นิดนึง นิดนึง เห็นไหม แบบ เห็นไหมอะ พยายามโฟกัสให้ แบบ ฉ่ำๆเลยค่ะ งูหยด อืม อือหือ ขอแนะนำนะคะ ให้ <laughs> เวลาเพื่อนๆซื้อ ให้ซื้อลูกใหญ่ๆ อย่างนี้เลยค่ะ คุณจ๋าจะบอกแม่ค้าบอกว่าหนูเลือกได้ไหม เขาบอกเลือกได้ โอเคค่ะ งั้นหนูเลือกลูกใหญ่ๆเลย อือหือ ครูก็เลยได้ <laughs> ได้ลูกใหญ่มานะคะ อร่อยมากค่ะ เนื้อ เนื้อนุ่มเนียนมากค่ะ เจอกับความหวาน อืม <laughs> มีคนร้อง ถ้าเป็นมันต้มหรืออะไรก็จะให้แฮปปี้กินนะคะ แต่อัน อันนี้ไม่ ไม่รู้ว่าน้องหมากินได้หรือเปล่าเลยไม่อยากให้นะคะ อืม อือหือ แฮปปี้อยากแย่ใช่ไหม ก็ <laughs> แฮปปี้จะเสียงดังไวๆอย่างนี้ตลอด แต่น้องอิ่มแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัว อร่อย อืม อืม อร่อยมากค่ะ แบบอร่อยจริงๆ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งซื้อหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ อร่อยมากค่ะ ใส่น้ำผึ้ง ปกติครูจะใส่น้ำตาลด้วยพอดี พ่อบ้าน ซื้อนมมาให้ก็เลยไม่ต้องใส่ ถ้าใส่น้ำตาลก็จะหวานซึ้งนะคะ อืม แบบเนื้อนุ่มมากค่ะ เพราะว่าน้องสุกแล้ว แบบนุ่มมากค่ะ นุ่มมาก อืม ขออนุญาตนะ มันจะเหนียวเหนียวหน่อย ก็ไม่ค่อยถูกกับความเหนียวสักเท่าไหร่นะคะ มือตัวเอง เอาละค่ะ อื้อหือ บอกไม่ถูกแล้วค่ะ ถ้ามีสามลูกก็กินสามลูกอะค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ อ่า ถ้าเป็นแบบ เนย สักหน่อย แยมสตรอเบอรี่ นะคะ อืม ฟินเลยค่ะ อร่อยมาก อืม อีกหน่อยหมด น้องจะหมดละ จะหมดละ <laughs> แฮปปี้แย่แล้ว เอาค่ะ คำสุดท้าย อือหือ โอเคค่ะ กินเหมือนได้กินข้าวจานหนึ่งเลยค่ะ เกลี้ยงค่ะ เรียบร้อย อี พี นี้สำเร็จ ขูดอีกหน่อย แบบความอร่อย คือยั้งไม่ได้ค่ะ หยุดไม่อยู่ <laughs> หยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่ น้องอ่อนเห็นไหมคะ แปลว่าน้องสุกแล้ว เห็นไหม ครูขูดเนี่ย ขูดเนื้อเอามากินได้เลยค่ะ ทานกับไอศครีมก็อร่อยนะคะ อืม เยี่ยมค่ะ ขอบคุณนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ช่วยดูคลิปให้จบนะคะ <coughs> ในแต่ละคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปอาหารบ้าง กิจวัตรประจำวันบ้าง แล้วก็น้องแฮปปี้บ้างนะคะ แฮปปี้มาสวัสดีท่านผู้ชมหาแม่เลย มาแล้ว <laughs> เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ แฮปปี้ก็สวัสดีเก่า bye bye ท่านผู้ชมหน่อยนะคะ bye bye ค่ะ <laughs> ไม่เอาแล้ว ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นแรงใจให้ถึง ห้าร้อย ท่านไวๆ แล้วก็ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ